UHF 2เราเปิดเบรกเกอร์ลองดู
สวิตช์เบรกเกอร์เป็นร้อยเลยอะเจาะจงหน่อยได้ไหม
ไม่รู้อ่ะนี่มันหน้าที่พ่อนาย
งั้นเดี๋ยวคลำดู แมฟข้าศึก2 5 นาฬิกาล่าง เอาไงดี
เอางี้นะทำเนียนไว้ถ้ามันรู้ว่าเป็นเรามันยิงแล้วล่ะ
ด้าน ขึ้นมาแล้ว ต้องทำไงอะ
ปิดหน้าก่อนเลย จำไว้นะเราเป็นพวกมัน แค่โบกมือแล้วยิ้มให้ โบกมือยิ้มให้
สัญญาณอะไรอ่ะมันว่าไง
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้สักนิดเลยมันพูดอะไร
อันนี้ล่ะพอรู้ไหม
ไม่เคยเห็นเลยดีกว่า สวยแล้ว วิงแมนมันเคลื่อนเข้าที่ตำแหน่งพร้อมยิง ฟังให้ดีนะพอให้สัญญาณดึงห่วงที่อยู่เหนือหัว นั่นคือที่ดีดตัว
แมฟบินหนีไม่ทันเหรอ
ไม่ทันปืนกับจรวดหรอก
บินต่อสู้ขับไล่ล่ะ
เครื่อง F-14 กับเครื่องยุค5เนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่เครื่องอยู่ที่นักบิน ลุยเหมือนไม่มีผมอยู่
แต่นายนั่งอยู่
ไม่เอาหน้าแมฟ อย่ามัวคิด ทำเลย
บอกด้วยเป็นจรวดยิงพุ่งมาแล้ว
มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
รอไว้
แจ๋วแม็กร่วงแล้วหนึ่งร่วงแล้วหนึ่ง ยิงมาอีกลูกแล้ว
รุสเตอร์พุ่งไปเร็วเร็วเร็ว บินแยกไม่พ้น กลับลำดิ่ง ดังซี่สัญญาณดัง
ดังแล้วล็อกเป้าแล้ว
ยิงแล้วนะ อะไรวะนั่น
แม่เจ้าเว้ยท่าอะไรของมันวะเนี่ย
เกาะไว้เราต้องบินต่ำเหลี่ยมเขาจะช่วยป่วนระบบเล็งเป้ามัน
มันมาแล้ว
บอกที่รูสเตอร์มันอยู่ไหน
ยังตามมา โดนยิงแล้วเราโดนแล้ว
ไว้
เร็วมาปล่อยอะไรก็ได้อะ
รอให้ดี
หาสิไว้
ล็อกเป้าแล้วจะยิงแล้ว
โถ่ไว้
จรวดหมดแล้วเปลี่ยนเป็นปืน
เร็วแมวเก็บให้ได้ โดนแล้วแมว
ยังไม่ปิดจ็อบ โอกาสสุดท้าย
คุณต้องทำได้
เราเข้าตัวเลย
เยี่ยมรวมแล้วสอง มาเปิดวิทยุได้แล้ว
ทำเก่งมากติดต่อไปที่เรือเลย
รับทราบ
โดนล็อกเป้า
แล้วข้าศึกอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ตรงหน้า เวรแล้วกระสุนหมดแล้ว มันยิงมาแล้วรูเตอร์ลุกไป
โคตรเฉียดเลย ลูกไฟหมดแล้วมา สวยแล้วมันไล่เรามาแล้ว ตายเข้าไม่ดีแล้ว เราโดนยิงแล้ว
ไม่นะไม่ไม่ไม่
เจอแบบนี้คงอึดไม่ไหวแน่
ความเร็วเราสู้ไม่ได้ต้องดีดตัวแล้ว
ไงนะ
ต้องไต่ระดับก่อนเดี๋ยวผมบอกให้ดึงแล้วดึงห่วงดีดตัวเลย
เดี๋ยว
รูสเตอร์ไม่มีทางอื่นแล้ว ดีดตัวดีดตัวดีดตัว รูสเตอร์ดึงห่วงดีดตัวเดี๋ยวนี้
มันไม่ทำงานแล้ว มา
ขอโทษ ขอโทษนะกูส
สวัสดียามบ่ายท่านผู้มีเกียรตินี่คือเสียงฮีโร่ของคุณกรุณานั่งรัดเข็มขัดและพับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งให้อยู่ในระดับตรง และเตรียมตัวลงจอด
นี่แฮงแมนนายดูเจ๋ง
เจ๋งจริงด้วยแหละรูสเตอร์โคตรเจ๋งเลยล่ะ เจอกันดาดฟ้าบิน
มาริกตามลม ไม่มีล้อลงจอด ไม่มีขอเกี่ยว เก็บสายลวดกางบาริเคด
ฟาเด็กฟาเด็กกางบาริเคด ไปเลย
อย่าบอกนะว่าเครื่องดับไปฝั่งหนึ่ง
ก็ได้ งั้นก็ไม่บอก
โอเค